สวัสดีค่ะทุกคนพบกับพิมมี่สะใภ้ตุรกีนะคะ วันนี้นะคะทุกคนพิมพ์กำลังจะไปปาร์ตี้นะคะปาร์ตี้อีกแล้วสาวบูซาปาร์ตี้ได้ทุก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 อาทิตย์เลยกำลังจะไปปาร์ตี้ขึ้นบ้านใหม่ของเพื่อนหญิงนะของเพื่อนสาวนะสะใภ้ไทยในนี้แหละเขาจะขึ้นบ้านใหม่ ก็เลยจะมีปาร์ตี้ใหญ่กันวันนี้ เราจะมีปาร์ตี้ในธีมชุดลายเสือนะคะเป็น Tiger Party นะคะ today นะคะเราก็จะไปกันในธีมชุดลายเสือกันแบบอลังการงานสร้างเลยเดี๋ยวเราไปเจอกันที่งานเลยนะคะทุกคน ตอนนี้พิมพ์ก็กำลังออกเดินทางนะคะ เดี๋ยวชุดลายเสือเราไปเปลี่ยนกันใส่ที่นู่นนะคะ ทุกคนก็เหมือนธีมงานวันเกิดของพิมพ์ในธีมชุดเดรสสีแดงอะนะคะ เราก็เพื่อนๆเขาก็เตรียมชุดมาเปลี่ยนที่บ้านพิมพ์เหมือนกันนะคะ Hello everyone น้องเมซี่มาครึ่งเหรอคะวันนี้ ยังไม่พร้อม โอเค โอ้โห หน้าเลิศมากแต่ละนาง อันนี้มาดามกุ้ง โอ้ เธอแน่มาก เธอแน่มาก เธอจะมาคว้ารางวัลแน่ๆวันนี้
ถ้าจะสู้เจ้าบ้านไม่ได้
ใช่ไหมเจ้าบ้านไม่นับไง นี่เจ้าบ้านค่ะ น้องเมซี่ เจ้าภาพนะคะ ขึ้นบ้านใหม่เนาะ มาดามน้องโฮสกาดิน โอ้โห เป็นไงล่ะ กระต่ายเราเป็นไงล่ะ
ใช่ไหมแม่คุม เอ้ยแม่คุม
มาเลยค่ะ เปิดตัวเจ้าภาพมาดามเมซี่ค่ะ โพสต์งามๆค่ะ สาวศรีสะเกษบ้านข่อยคือกันเด้อค่ะเด้อพี่น้องค่ะ มาค่ะ โอ้อะไรละอย่ายั่วอะไร กล้องสีแตกคนต่อไป one two three come on มาดามแพมจากแกมลิกค่ะ ว้าว มือหม่ำมือหม่ำ เขาเรียกอะไรนะ เขาเรียกอะไรนะน้องเมย์นะนะ
ไหนอะ
ที่ไส้กรอกนึกว่าหม่ำนึกว่าอะไรนะเขาเรียก
ไส้กรอก อีสาน
เออ ช่วงนี้เสือออกลูกเป็นกระต่ายนะคะ
อุ้ยลืมเอาหมวกมาใส่แล้วเลือกเส้นอ่ะ
เอาป่ะส่งให้
เออ
รู้ดู ไหนสินิตยาสิเออสดใสไปอีก
ผัดไทย
เออใครจะไปสู้เจ้าบ้านอันนั้นเสร็จแล้วหนูพี่ใส่เสร็จแล้ว แม่
อุ้ยรู้สึก feel ดารา
โอ้ยสวยสวยเธอใส่หมวกเข้าไปเธอเลิศเลย จริงๆ
เมซี่เอาตุ้มหูมายืมหน่อย
ในส่วนของเมนูนะคะวันนี้มีใส่เลยค่ะลูกอะไรนะ ไส้กรอกอีสานปลาราดพริกส้มตำนะคะตูดไก่มีก๋วยเตี๋ยวนะคะทุกคนวันนี้แขกเยอะเราเลยแบกกับพื้นเลยนะ
ปลาลาดพริก
มีชานมชาเขียวโอเลี้ยง
จานหนึ่งได้ไหม
ของน้องส้มนะคะ
ไม่ได้
ส่วนเครื่องดื่มเราหลังจากนี้ค่ะ ตอนนี้เรามาถึงชั่วโมงปาร์ตี้สังสรรค์นะคะแม่เสือกำลังคาบเหยื่อกัน
แม่เสือกำลังแย่งเหยื่อ
กำลังแย่งเหยื่อกันจ้าละวันเลย เสือแย่งไส้กรอก
แย่งปลาลาดพริกนะ เสือแย่งปลาแย่งตีน
คนนู้นสิทธิพิเศษนะคะใกล้คลอดแล้ว นั่งพื้นไม่ได้ ไม่ใช่ประธานนะ
ไม่ได้แล้ว
นี่แหละค่ะทุกคนไลฟ์สไตล์ของสาวไทยสะใภ้ไทยในต่างแดนเนาะมีเวลาก็มาจอยกันกินกันสนุกสนานปาร์ตี้กันนะทุกคนเนาะ ก็จะเจอกันบ่อยๆอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเราคิดถึงพ่อคิดถึงแม่คิดถึงบ้านคิดถึงส้มตำเนาะ ก็เลยต้องมากินกันแบบนี้นะคะ และหลายคนถามพิมมาว่าสะใภ้ตุรกีทำไมอ้วนทุกคนผอมก็มีค่ะดูค่ะ ท้อง7 เดือนแล้วยังผอมค่ะ แผนกเครื่องดื่มอันนี้โต๊ะแม่นะคะเบื้องหน้าเนี่ยแผนกเครื่องดื่มมาดามไอเช่ มาแต่งงานกับคนตุรกีนี้ต้องมีชื่อตุรกีนะคะ ทุกคนค่ะ นะแต่ละคน คนนี้อะไรคะชื่อตุรกี
ไม่บอกว่าเป็น
บอกจะจักหน่อย
เยอะไปปะ
ยัสเลอร์
นัสเลย
ยัสเลอร์นะคะ
นัส
อะ
แน่แน่แน่
เลส
นัสนัสเลย
<laughs> เออ
มันเอิ่นยากเอง
จัสมินเหรอคะ มาดามน้อง มาดามน้องชื่อแขกเอ้ยชื่อตุรกีค่ะ
ไม่มีตุกี
เหรอคะโอเคค่ะ อันนี้จะทำเหล้าอะไรคะน้องเมซี่อันนี้เหล้าอะไรคะ
คะแทวค่ะคะ
วอสกาค็อกเทลค่ะ
ทำเป็นค็อกเทลนะคะ ปั่นนะคะ
ทุกคนปั่นสิ
เครื่องปั่น
พร้อมแล้ว ต่อตรงไหน
เหมือนคล้ายๆน้ำเฮลูบอยอะค่ะใส่โซดาและใส่น้ำแข็งดื่มเพิ่มเติมอร่อยมาก
ไม่ใส่อะไรเลยเหรอ
แอลกอฮอล์คือแบบไม่มีแอลกอฮอล์ก็ได้ค่ะ
โอ้มืออาชีพเชื่อค่ะเชื่อ professor อิ่มแล้วนะคะ เรากำลังย่อยกันนะคะ เสือกำลังย่อยอยู่ รอก๊อกสองนะคะก๊อกดื่มนะคะ ทุกคนค่ะ อันนี้ห้องค็อกเทลนะคะ เดี๋ยวเราจะย้ายไปแผนกเบียร์ กันนะคะ เดี๋ยวตอนนี้นะคะทุกคนเราก็จะมอบทำพิธีมอบของขวัญให้เจ้าบ้านนะคะ เพื่อเป็นเกียรติที่เขาเชิญมาขึ้นบ้านใหม่ในวันนี้นะคะ ก็จะมีของขวัญเล็กๆน้อยๆมาให้เจ้าบ้านเหมือนกันค่ะ
อยู่ไกลห่างกันเพียงใด น้องยังบ่ลืมต้องห่างกันไกลหมดทั้งดวงใจน้องอยู่กับ ฉันยอมสองใจพอรักเธอ
วัน
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go.
ปอกุ้งเผาอยู่ไหนปอกุ้ง เผา
I never answer to no, man, I still go.
เอ
Go,
๊
go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway. And in the driveway is a nice range. 'Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip a switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient, it's belief. They deceive with the negativity, but I just slide right by that energy. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go.
ตอนนี้แดนเซอร์ทั้งหลายขอเบรกมากินเย็นตาโฟก่อนนะคะทุกคน
Go, still go.
หูมันเลิศมากอะ
เลิศมากก๋วยเตี๋ยวยืนกินเหมือนค่ะ
รสชาติเหมือนไทยไหมคะคุณน้องคะ เหมือนเลยเนาะ
อร่อยมาก
ก็คือตอนนี้แห้งมาสดอะไรร้อนๆก่อนเข้าไปต่อใหม่ใช่ไหมคะ โอเคค่ะ
อันนี้ไม่ได้เมานะคะ
ใจเย็นใจเย็น
ไม่เจ็บใช่ไหม
Go, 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 yo.
ตอนนี้ก็จบงานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ มีผู้ชนะเลิศมีคนได้รับรางวัลต่างๆนานา blah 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 ไปแล้วนะคะทุกคน ตอนนี้ก็ดื่มก็ dance กันไปตามอัธยาศัยนะคะ ตอนนี้พิมพ์ก็ทำคลิปปาร์ตี้ไทยปาร์ตี้มาให้ดูนะคะ ปาร์ตี้ชุดลายเสือนะคะทุกคนค่ะ ก็หวังว่าทุกคนจะถูกใจอีกเช่นเคยนะคะ เดี๋ยวยังไงฝากสะใภ้บรูซา <laughs> ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ เดี๋ยวพิมพ์จะไป dance ต่อกับเพื่อนๆแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ